สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่าน เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ นี่ คลิปนี้เราก็วิ่งรถเกรดไปปรับพื้นที่เกรด เขาจะเทคอนกรีตครับ ก็หลายเส้นเลย จากที่หยุดไป 3-4 วันครับ หยุดไปต่อเติมร้านค้าให้เจ๊ไหมหน่อย รถขนทรายก็ไปแล้วครับ จานไก่ ขนทรายไปแล้ว โอ้ ฝาท้ายไม่สนิท ก็ไปปรับพื้นที่เทคอนกรีตครับ ก็หลายเส้น ก็ยังอยู่กับแคท 140 H เหมือนเดิม เกรดเดอร์ หรือเกรดเดอร์ ยี่ รอเรือชัดเปรี้ยเนาะ คนสุรินทร์นะครับ ก็รอเรือชัดเปรี้ยงี้แหละ รถเกรด <laughs> รอเรือกระโดด ก็หกล้อมาจอดทำไรเนาะ ครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันหน้างานครับ ก็ถึงหน้างานแล้วครับ น่าจะซอยนี่แหละ เห็นมีท่อวางข้างหน้า น่าจะซอยนี่แหละครับ เกรด ปรับเกรด เขาจะเทคอนกรีต ก็ไม่รู้กี่เมตรครับ ต้องรอช่าง รอผู้รับเหมา นี่เรามารับจ้างปรับเกรดครับ ก็ยังอยู่กับแคท 140 H เหมือนเดิมครับ Motor เกรด ก็น่าจะเส้นนี้แหละ ก็ต้องรอผู้รับเหมามาก่อนแล้วครับ เพราะว่าเราไม่รู้ระยะทางว่ากี่เมตร ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ